Good morning ทุกคน วันนี้เราจะไปช้อปปิ้งกันนะคะ เราจะไปช้อปปิ้งOp Shop Op Shop ก็คือเป็น เสื้อผ้ามือสองเนาะ ซึ่ง เป็นที่นิยมมากๆของคนที่นี่นะ เขาจะไม่ค่อยซื้อเสื้อผ้ามือหนึ่งกันเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไง
Picture.
ที่นิวซีแลนด์นะคะ ตอนนี้ก็คือเราจะไม่ใส่แมสกันแล้วเนาะ จะใส่เฉพาะตอนที่เราขึ้นเครื่องบินนะคะ ก็คือ ก็ใช้ชีวิตเหมือน ปกติเลยตอนนี้คือทุกคนใช้ชีวิตแบบสบายๆ ไม่ต้องแบบ ใส่แมส ไม่ต้องแบบล้างมือ ไม่ต้องแบบ keep distance อะไรเลยนะ เดี๋ยวเราไปดู ว่าเราจะไปช้อปปิ้งที่ไหนต่อเนาะ ตามไปดูกัน ตอนนี้เราก็อยู่ Op Shop ร้านที่สองนะคะทุกคน ร้านนี้ก็จะไม่มีแค่เสื้อผ้าเนาะ ก็จะมีพวก หนังสือของแต่งบ้าน accessory เฟอร์นิเจอร์ มีทุกอย่างเลย เราพาไปดูรอบๆ ก็หมดแล้วเนาะสำหรับช้อปปิ้งวันนี้ <laughs> ก็คือเราก็ไปดูเดินดูไป เรื่อยๆค่ะ ตามพวกแบบช็อปมือสองอะไรอย่างเงี้ย ไปดูพวก เสื้อผ้าหน้าหนาวบ้าง เป็นกางเกงยีนบ้างอะไรเงี้ย เราจะมาดูนะคะว่าวันนี้เราได้อะไรมาบ้าง ตัวแรกเนี่ย เป็น fluffy coat นะคะ เป็นโค้ทแบบนี้ อันนี้เป็นของ Uniqlo นะคะ ได้มาในราคา 20 ดอลลาร์นะคะ นิวซีแลนด์ดอลลาร์ ก็จะประมาณ 400 บาทไทยนะคะ ตัวนี้ของ Uniqlo นะคะ เป็นขนห่าน ซักไม่ได้ แล้วก็อันที่สองที่เราได้มาก็คือ รองเท้าคู่นี้นะคะ Tory Burch ได้มาในราคา 6 ดอลลาร์นะคะ 6 นิวซีแลนด์ดอลลาร์ก็คือ 120 บาท ของแท้ด้วยนะทุกคน legit อะของแท้เป็นหนังค่ะ ไม่รู้ว่าราคาจริงๆของรองเท้าคู่นี้มันเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าได้มาเลยนะในราคาที่ถูกมาก แล้วก็แบบมันยังใหม่มากๆอยู่เลยอะคือพื้นมันเหมือนแบบ น่าจะใส่ไปประมาณแค่ครั้งสองครั้งเองมั้งคะ คู่เนี้ย เนี่ยสวยมากด้วยนะคือใน Op Shop นะคะ มันก็จะมีของที่แบบเป็นแบรนด์เป็นราคาดีๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะเยอะ ซึ่งถ้าเราแบบมีเวลานะ เราก็จะแบบไปเลือกดูว่าเออไหนมันสวย แล้วก็เจอของที่มันเป็นของแบรนด์สวยๆเยอะเลยนะ ก็หมดมันไปแล้วค่ะสำหรับวันนี้ ไปนอนละ บ๊ายบาย